สามีสามประเภทที่ไม่ควรมีในชีวิต ข้อมูลนี้นะคะได้มาจากพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธศาสนาของเรานี่แหละได้บัญญัติเอาไว้เจ็ดประเภทด้วยกัน แต่วันนี้ครูหยิบยกมาแค่สามประเภทเพื่อให้เราได้รู้นะคะว่า สามประเภทนี้เราไม่ควรที่จะมีสามีแบบนี้นะคะ ประเภทแรกก็เป็นประเภทเพชฌฆาตค่ะ ประเภทนี้จะเป็นคนที่โมโหร้ายค่ะ แค้นฝังหุ่นนะคะ ด่าปากเสีย เอ่อ ปากร้ายนะคะ ปากร้ายไม่ใช่ใจดีนะคะ ปากร้ายโมโหร้ายทำร้ายร่างกาย เอ่อ ทำเหมือนเราเป็นคู่ต่อสู้อะค่ะ เวลามีปัญหาด้วยกันมาทีจะทำเหมือนเราเป็นคู่ต่อสู้ และที่สำคัญจะชอบมองหาผู้หญิงที่ดีกว่า เราเสมอนะคะ จะชอบมองหาผู้หญิงที่ดีกว่าเราเพื่อที่จะผลักไสไล่ส่งเราให้ออกไปจากความสัมพันธ์ และเพื่อที่เขาจะไปมีผู้หญิงคนใหม่นะคะ ข้อที่สองก็คือประเภทโจรค่ะ ประเภทนี้รักกันดีค่ะ อยู่ด้วยกันดีค่ะ มีความรักซึ่งกันและกันไม่มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ แต่มีปัญหาในเรื่องของการใช้เงินค่ะ เช่น เป็นคนที่ติดการพนันค่ะ เล่นการพนัน เล่นแบบไม่สนใจว่าฐานะครอบครัวจะขนาดไหนถึงเวลาฉันจะต้องนำเงินหาเงินไปเล่นให้ได้นะคะ และหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าประเภทที่ชอบใช้เงินไปบำรุงบำเรอความสุขของส่วนตัวค่ะ ความสุขส่วนตัวของตัวเอง เช่น ชอบแต่งรถนะคะ ชอบแต่งรถ ชอบหาเสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้า ใส่ของใช้ที่จะนำไปแข่งกับสังคมของกลุ่มของเขาค่ะ ของเพื่อนของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือยิ่งกว่านั้นก็คือประเภทที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูง ในเรื่องเงินโดยไม่คำนึงถึง ฐานะทางการเงินของตัวเองค่ะ ประเภทแบบเตี้ยอุ้มค่อมอะค่ะนะคะ มีเท่าไหร่ก็หมดนะคะ เผลอๆไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำไปนะคะ ประเภทที่สามก็คือประเภทที่ ทำตัวเป็นเจ้านายค่ะ ไม่ว่าแบบเหมือนกับเราอ่ะเป็นลูกจ้างเขานะคะ คือคุณมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลเอาใจใส่เขาให้เป็นอย่างดีนะคะ มีหน้าที่ทำงานบ้านไม่ให้ขาดตกบกพร่องค่ะ ไม่ว่าคุณจะเอ่อ เป็นคนที่ทำงานนอกบ้านก็ตาม แต่เขาจะมีความรู้สึกกับคุณอ่ะเหมือนเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าอะไรก็ตามเขาจะใช้คุณชี้นิ้วใช้คุณนะคะ ไม่แบบใช้นะ ไม่ได้แบบว่าขอร้องหรือว่าอะไรแบบนี้ คือแบบว่าคุณหยิบนั่นให้ทีสิ คุณหยิบนั่นให้ทีสิ หรือว่าใช้เราไปทำภารกิจทุกสิ่งอย่าง โดยที่แบบไม่สนใจอะว่าเราจะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยยังไงนะคะ เออ ซึ่งบางทีเจ้านายยังจะดีกว่านะคะ <laughs> ก็อันนี้ค่ะ เป็น ข้อสรุป ที่นำมาให้นะคะว่าเขาได้แบ่งสามีออกเป็นเจ็ดประเภท แต่สามประเภทนี้เป็นประเภทที่เราไม่ควรมีนะคะ ก็บัญญัติไว้ในพระพุทธศาสนาค่ะ คุณมีสามีประเภทไหนคะ?